อีกนิดเดียวพี่อีกนิดเอ้ยอะไรเป็นอะไร
โอ้โอ้ โอ้ย ทำไมต้องแก้กันด้วยคุณน็อตคุณ
<laughs> เดี๋ยวไม่ได้ขัดขา
คุณวรฤทธิ์เฟื่องอารมณ์เดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์แป๊บหนึ่ง
ครับผม
เนี่ยอยู่ใกล้ก็เมื่อยคอ
ครับ
เดี๋ยว
<laughs>
ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ดูรายการนี้บ่อยนะเขานั่งคุยกันห้องแอร์เย็นสบายมีน้ำเย็นนู่นนี่นั่นซับหน้าซับเหงื่อกันกระนุ้งกระหนิง
ครับผม อืม
แล้วเทปผมที่อะไรเนี่ยครับ ตั้งแต่นู่นแล้วไอ้เมื่อกี้เนี่ย
แหม ไรอ้อยไงใช่ไหม
ไร่อ้อยคอยรัก
ไรอ้อย
แล้วนี่มะนาวอีก
นี่ไร่มะนาวแต่พี่ไม่ต้องห่วงมาที่นี่รับรองว่าได้ทานน้ำมะนาวชื่นใจแน่นอน
โอ้ เออถ้าอย่างนั้นก็ค่อยดีหน่อย
อืมอีกนิดเดียว
เอาน้ำมะนาวแบบ เจี๊ยบๆเลยนะ
เย็นเจี๊ยบเลยอีกนิดเดียวพี่อดทนอีกหน่อย
โอ้ยที่ไหนเนี่ยที่เนี่ย
ที่นี่แหละพี่
เออฮะ
จากหนุ่มวิศวะเข้ารับภาระจัดการปัญหาให้ครอบครัวทำมะนาวแช่แข็งส่งขายไปทั่ว แถมสกัดเป็นสบู่ถูตัว และเซรั่มเสริมความงาม คุณธนพัฒน์วริศวัฒนพงศ์ผู้รักมะนาวพอๆกับสาวข้างกายครับ
พี่โอ๊ตทางนี้แหละมา
เฮ้ยห้องเย็นโอ้ยฉันจะได้เข้าห้องแอร์แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้า
ทำไมอ่ะ
รอข้างนอกนี่แหละถ้าเราเข้าไปเขากลัวว่าเราจะเอาสิ่งสกปรกเนี่ยไปปนเปื้อนข้างในเขา
นี่ไงเว้นระยะหน่อย
เอาไว้ระยะนิดนึงอยู่ข้างนอกนิดนึงอ่า
โอ้โหไม่ใช่หรอกเมื่อยคอ
เอาทางด้าน
<laughs> คุณเอิร์ธ
เอ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาคุณเอิร์ธสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ
นี่แหละพี่อู๊ด
ครับ
เชิญครับ
คุณเอิร์ธนะครับเจ้าของบ้านสวนมะนาวไทยนะครับผม
ครับยินดีต้อนรับนะครับ
ก่อนอื่นต้องถามอย่างนี้ได้ยินมาว่าคุณเอิร์ธเนี่ยเป็นวิศวกรมาก่อน
<laughs> ใช่ครับ
ทำไมจากวิศวกรถึงผันตัวเองมาเป็นชาวสวนทำมะนาวได้ล่ะ
เอา แรกเริ่มเลยคือที่บ้านนะครับเขาเขาเริ่มปลูกอ่ามะนาวครับนิดหน่อย
ครับ
คือร้อยกว่าไร่เลยครับ
โหนิดหน่อยแล้วกันไล่
<laughs> ครับใช่ครับ
กี่กี่ไร่นะฮะ
ร้อยกว่าไร่เลยครับ
ร้อยกันไล่
ร้อยกว่าไร่
คือ คือจากไม่มีความรู้เลยนะครับทีนี้พอทำไปแล้วเนี่ยเห็นเขาปลูกครับเราก็ปลูกตามทีนี้พอผลผลิตออกมาเยอะเนี่ยนั่นแหละคือจุดที่เริ่มมีปัญหาละ
ครับ อืม อืม ครับ
ตอนนั้นผมจบวิศวะใหม่ๆแล้วก็ทำงานได้ประมาณเกือบเกือบปีละ
ครับ
ทีนี้มาเห็นปัญหาก็เลยกลับมาช่วยที่บ้าน
อืม
manage ครับ
คือมะนาวล้นตลาดไม่รู้จะไปขายที่ไหนว่างั้นเถอะ
ใช่ครับผลผลิตออกมาเยอะครับเป็นร้อยไร่อะแต่เราไม่รู้จะขายที่ไหน
อืม อืม
ผมก็เลยทำการตลาดครับก็มาช่วย
ครับยังไงครับ
ก็มารับก็มาซื้อแล้วก็มาขายที่ตลาดไทยพอเราทำไปทำมาเออมันดี
อืม
ก็ไม่พอก็ไปรับซื้อส่วนข้างๆด้วย
ครับ
อืม
ทีนี้ก็มาเจอจุดพลิกอีกอีกรอบหนึ่งก็คือตอนมะนาวมันถูกแต่ว่าคนที่มาขายเราเขายังมาขายอยู่เรื่อยๆ
อืม ครับ
ผมเนี่ยกับแฟนเนี่ยต้องซื้อแล้วก็เอาไปทิ้ง
อ๋อ
โอ้ผมแบบเสียดายมาก
เพื่อคุณรักษาลูกค้าไว้
เพื่อรักษา supply อ่า
คือ รักษาลูกสวนนะครับผม
เออ
ใช่ ทีนี้ผมก็เลยว่าผมไม่อยากทิ้งเลยก็เลยต้องมาทำโรงงานแปรรูปมะนาวนี่แหละครับ
ครับ อ่าจุดเริ่มต้นก็คือเราจำเป็นจะต้องซื้อของจากชาวสวนเพราะถ้าเราไม่ซื้อเมื่อไหร่วันนึงต้องการเขาไม่ขายเราเขาไปขายคนอื่นแต่นี่ซื้อมาทิ้ง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ แล้วเรารู้ด้วยว่าโอ้โหกว่าจะได้มะนาวแต่ละลูกเนี่ยคือมันมันเหนื่อยมากเลยนะครับแล้วโหเอาไปทิ้งอ่ะพี่
อืม
ก็เลยไม่อยากทิ้งครับ
ครับ เสียดายนะ
ถ้าเราไม่ทิ้งเราทำเป็นมะนาวดองได้ไหม
ใช่ครับ
มัน
มะนาวดองก็ได้ครับ
เป็ดตุ๋นมะนาวดองเนี้ย
เออ
คือคือแทนที่จะปล่อยให้มันเน่า
แต่อย่างนั้นต้องไปเลี้ยงเป็ดเพิ่มนะถ้าทำเป็ดมาถุงมะนาวดอง
เอองั้นทิ้งเลยดีนะครับ
<laughs> ปัญหาคือว่ามะนาวมันล้นตลาดแล้ว
เวลาเยอะมันเยอะจริงๆพี่อู๊ดใช่
จะแปรรูปมันอย่างไรเท่านั้นเองแต่จากวิศวกรน่ะ
ใช่ครับ ครับ
มาแปรรูปสินค้าเกษตรเนี่ยมันต้องไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมไหม
ครับ อ๋อ ตอนช่วงแรกๆเราก็เดินมีเดินผิดเดินถูกเป็นเรื่องธรรมดาครับ
ครับอืม
จะคั้นยังไงให้เขาออกมาเป็นน้ำ
อืม
แล้วน้ำเนี่ยคั้นออกมาแล้วต้องให้ได้คุณภาพที่ลูกค้าต้องการที่ตลาดต้องการด้วยครับพี่
อ่า ใช่
มันก็
คั้นไม่ดีก็ขมเก็บไว้นานก็เสีย
ใช่ครับ ครับ มันก็เป็นการพัฒนาไปเรื่อยๆทั้งคุณภาพทั้งเรื่องของมาตรฐานต่าง
อืม อืมเราได้เข้าไปปรึกษาที่ไหนบ้างครับ
ๆ ก็หน่วยงานแรกๆที่เราเข้ามาหาเราเลยครับ จะเป็นกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมครับที่เข้ามาช่วยให้ความรู้แล้วก็ให้ช่องทางกิจกรรมดีๆที่ให้เราไปอบรมครับ
ครับผม อืม
แล้วก็ได้ความรู้กลับมาครับ
อืม อ่า
นอกจากนั้นก็จะมีพวกตามมาอย่างเช่นพวกโครงการ เอ็น อี ซี ครับที่เป็นพวกนวัตกรรมให้เราด้วยครับ
อ๋อ
ครับทำให้เราต่อยอดผลิตภัณฑ์มะนาวเนี่ยค่อนข้างได้เยอะเลยครับ
ครับผม
กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยเขาให้คำปรึกษาทุกอย่างเลย
ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนไม่รู้นะครับคนที่เริ่มทำเนี่ยจริงๆไปหาเขาได้เลยนะศูนย์กรมส่งเสริมนะครับ
อืม
ที่เขาเนี่ยจะมีพวก machine นะครับให้ให้เข้าไปทดลองได้เลยที่ศูนย์เลยครับ
อืม ครับผม
ผมเองก็ได้มีโอกาสเข้าไปทดลองตรงนั้นด้วย
อ่าได้ไปลองใช้ก่อน
จะได้ไปปรึกษาเรื่องชาบูผมมั่ง
โอ้โหสบายเลยครับพี่อุ๊ด
เออ <laughs> อย่างนี้
<laughs> ครับผม
นอกจากน้ำมะนาวที่ได้จากผลมะนาวแล้วที่กินแล้วดีต่อสุขภาพตัวมะนาวเองเนี่ยสามารถไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อื่นได้บ้างไหมครับ
จริงๆเนี่ยมันไปถึงด้านความสวยความงามได้ด้วยนะครับก็มันอีกช่องทางหนึ่งที่เราอ่ะเล็งเห็นจากเวสที่ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับจากเปลือกมะนาว
อืม ครับ อือหือ
เราก็ไปสกัดเป็นน้ำมัน
อืม
หอมระเหยออกมาแล้วก็แปรรูปอีก
โอ้ทำได้หลายอย่างเลย
เดี๋ยวในในจุดนี้ผมจะให้พบกับผู้เชี่ยวชาญครับ
ครับ
ครับผม
ผู้เชี่ยวชาญคนนั้นคือ
คือเจ้านายผมก็คือภรรยานี่ครับ
เฮ้ยนี่คุณให้ภรรยาเป็นเจ้านายเหรอครับ
ไม่อยากบอกเลยความลับเลย
ให้ภรรยาเป็นเจ้านาย
ใช่ครับ
คุณทำถูกแล้วครับ
อ้าวเดี๋ยวเราดูวิธีขั้นตอนการผลิตและการแปรรูป
ครับ ครับผม
มะนาวให้เป็นน้ำมะนาวพาสเจอร์ไรซ์
ครับผม
นะครับเป็นมะนาวร้อยเปอร์เซ็นต์รวมถึงการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆของมะนาวด้วย
ครับผม
นะครับเดี๋ยวให้พี่เอิร์กเนี่ยนำพาพวกเราไปเลยครับผม
ดีครับงั้นเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผม
ครับผม
ไปครับ
ครับ
เอาล่ะเราจะมาดูกันว่ามะนาวเนี่ยสามารถจะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อะไรได้บ้างนะครับต้องถามคนนี้เลยผอของบ้านสวนมะนาวไทยนะคุณเบนสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ไหว้ซะสวยจ้ะ
product แรกของเบนเลย เมื่อกี้เจอคุณเอิร์กมาใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เป็นน้ำมะนาวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าขายน้ำมะนาวแท้
อ่าการทำน้ำมะนาวของเราก็จะมีวัตถุดิบ เปลือกที่เราต้องทิ้ง
ครับ
เราก็ เขาเรียกว่าอะไรคะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะอะไรที่ทิ้งเราก็จะเสียดาย
อืม ครับ
อืม
เราพยายามคิดแล้วก็สร้างรายได้สร้างมูลค่าให้เขาเพิ่มขึ้นมาจากที่เราต้องทิ้งหรือมันต้องเสียไป
อืม เอาแล้วอย่างเปลือกมันสามารถไปทำประโยชน์อะไรได้นอกจากเอาไปทำปุ๋ยอะ
เออครับผม
ถ้าจริงๆได้เยอะแยะมาทำเป็นอของกินเล่นก็ได้เป็นมันเปลือกมะนาวแช่อิ่มเปลือกมะนาวอบน้ำผึ้งแต่ว่าในส่วนของเบนนะคะก็คือพอดีพี่เอิร์คเขา
ครับ อ๋อเออ ฮะ
ถนัดในเรื่องของเครื่องจักรเบนก็เลยอยากทำอะไรที่มันแบบสร้างมูลค่าได้ได้มากกว่านั้นได้อีกค่ะก็เลยลองเอาเปลือกมาทดลองวิจัยแล้วก็
ครับ อืม อืม
หาประโยชน์จากผิวเขาเพราะว่าเขาบอกว่าผิวมะนาวเนี่ยมีประโยชน์มากมาย
อืม ครับผม
ก็เลยอยากลองก็
เอามาทำอะไรอันแรก
เอามาสกัดน้ำมันค่ะ
สกัด เปลือกมันเนี่ยนะ
ใช่แล้วค่ะ
สกัดเป็นน้ำมันขวดๆเนี่ยนะ
ใช่แล้วค่ะ
อะไรอย่างหนึ่งขวดนี่ต้องใช้กี่เปลือกกี่ลูก
ขอดูได้ไหมฮะ
โอ้โหถ้าหนึ่งขวดนี่หลายร้อยลูกเลยค่ะ
เราก็จะได้เท่านี้นะใช้เป็นร้อยลูกแต่ยังไงเราก็ต้องคั้นมันเสียของอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะ
ก็มันตรงนี้ผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ต่างๆนานา
ใช่ค่ะ
เป็นไงกลิ่นได้กลิ่นไหม
ผมบอกเลยนะแมสเราเนี่ยหนามาก พี เอ็ม สองจุดห้า นี่เข้ามาปุ๊บนี่ปิ้นออกเลย
ครับ
หอมมาก
แต่เนี่ยกลิ่นทะลุเข้าไปเลยฮะ
อืมเป็นกลิ่นมะนาวหอมๆเลยนะนี่มาจากเปลือกเลยเหรอ
ใช่ค่ะหอมมากแล้วมะนาวแล้วมะนาวไทยมะนาวไทยของเรานะคะจะมีคุณสมบัติที่เด่นกว่ามะนาวเลมอนที่เราเห็นก็คือจะกลิ่นหอมกว่า
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะครับกลิ่นเขาจะอยู่ได้ยาวนานกว่า
จากน้ำมันก็พัฒนากลายเป็นสบู่
เออ หอมหอมหอม
ค่ะ
ตัวนี้อ่าทำจากอะไรบ้างนอกจากน้ำมันมะนาว
ตัวนี้นะคะตัวนี้เราใช้ส่วนผสมจากออสเตรเลียด้วยเป็นสาร
เนาะ
ที ที Oil ใช่ค่ะ
ครับผม
ตัวนี้ให้ความกระจ่างใส มีวิตามิน
อืม
อี ให้พร้อมเลยค่ะ
อืมแสบหน้าไหมเพราะมะนาวมันจะเปรี้ยวมันจะมีกรดอ่ะ
ไม่ค่ะ ใช่หลายๆคนจะบอกว่าเอ้ยสบู่มะนาวมันจะต้องแสบหน้ามันจะต้องนู่นนี่นั่นแต่ของเราไม่ได้แสบเพราะว่าตัวที่เราใช้เราใช้วิตามินจากน้ำมันมะนาว
อ๋อโอ้โหอย่างนี้ก้อนเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ค่ะ
เท่าที่เห็นนะครับ
อ่าตอนนี้นะครับ
อ้าว
<laughs> ตอนนี้ก็ละเจ็ดสิบเก้าบาทใช่ปกติ
เจ็ดสิบเก้าบาทขายที่ไหนบ้างเอ่ย
ตอนนี้เราขายแต่ในเพจใน
ในเพจ
ขาย
ออนไลน์เลย
นะอ่า
ยังไงใช่ไหมครับเอาตังมาแล้วก็เอาอัน
ค่ะคุณน็อต
เอาของไปอ่า
นี้ไปครับ
<laughs>
ส่งไปเจ็ดสิบเก้าบาท
ขายง่าย
ใช่ค่ะ
โอเคนะคุ้มค่านะฮะอ่าจาก
ค่ะ
สบู่มะนาวอันนี้อะไรเนี่ย
ตัวนี้ product ใหม่สดๆร้อนๆรายการนี้เป็นรายการแรกเลยนะคะที่เรานำมาเปิดตัว
ครับ อืม ครับผม
ตัวนี้กระชายขาวผงกระชายขาวผสมมะนาวน้ำผึ้งค่ะ
อ๋อ
ทานยังไงว่าก็ทาน
ค่ะ
ยังไงนะ
แบบว่าเออ
ตัวนี้ก็สองช้อนชากับน้ำหนึ่งแก้วกาแฟค่ะดื่มได้เลยกับน้ำร้อนหรือน้ำอุ่น
ก็คนๆเลย
เหมือนเรากินชงกาแฟปกติ
ใช่ค่ะใช่เลยค่ะ
เฮ้ย
รสชาติอร่อยในตัวเลย
ดื่ม ดื่มแทนกาแฟอันนี้เบนทำรสชาติมาให้แล้วผสมน้ำผึ้งหอมกลิ่นน้ำผึ้งอมเปรี้ยวรส
อือหือ
อืม
มะนาว
ณวันนี้ปัจจุบันมีอยู่สองผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากมะนาวหรือมีมากกว่านี้
ค่ะ จริงๆมีตัวเซรั่มด้วยแต่ว่าเดี๋ยวตัวเซรั่มเรากำลังส่งเข้าวิจัยเดี๋ยวรอเป็น
อืม
product ออกมาเป็นตัวที่ดีที่สุดเราถึงจะ
อืมดีเลยมีผลิตภัณฑ์ที่ดีในมาตรฐานแบบนี้นะตอนนี้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยเขามีนโยบายนะผลักดันให้เป็นคู่ค้ากับภาครัฐ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะช่วยกันส่งเสริม เอส เอ็ม อี ที่มีผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานแบบนี้
ค่ะ
ภาครัฐก็ช่วยคุณสามารถโปรโมทให้สินค้าคุณเนี่ยไปสู่ตลาดโลกได้ด้วยอื้
โอ
ม
ย
สุดยอดอ่ะขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับคิดค้น
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทางรายการด้วยนะคะ
ครับผมพี่อุ๊ดได้ไอเดียเยอะแยะมากมาย
ครับ โอ้โห กระจ่างมากเลยฮะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
ครับ
ปรึกษาแน่นอนพี่น้องครับ
ไหนมาเทียบมาดูดิโอ้โห
อ่ะ เฮ้ย
ทำไมของพี่เข้มข้นเงี้ยพี่
เอาแล้วทำไมของพี่น็อตมันเป็นอย่างเงี้ย
ก็ของผมเนี่ยผสมน้ำหวานด้วยผสมหลายๆอย่างเนี่ยทำให้รสมันกลมกล่อมหวานหอมพอดีเลย
แต่แรกของผมมันหยิบขวดผิด ไอ้ตัวนี้เป็นมะนาวร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ใช้ปรุงอาหาร
เป็น <laughs> ก็ไม่แปลกกันดิทำไมถึงเปรี้ยวขนาดนี้
อื
<laughs> เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวไปผสมเพิ่มเติมแต่ว่าเป็นไงพี่วันนี้เดินทางมากับผม
ม ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับพี่วครับ
ที่ผมหยิบผิดแล้วก็ไม่เตือน หยอกหยอกล้อเล่นล้อเล่นขอบคุณพี่น็อตที่ทำให้ผมได้รู้จักกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
<laughs> อืม
ได้แนะนำกิจกรรมดีๆ ธุรกิจดีๆ ผมว่าหลายๆคนมีไอเดียดีๆนะ
ครับ
ถ้าเกิดอยากจะสำเร็จหรือว่าอยากจะต่อยอด ลองดูครับพี่น้องครับปรึกษากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะฮะ
อืม อ่า
อันนี้คือดีใจเลย
ครับผมอย่างพี่อู๊ดเองก็ทำธุรกิจด้วยเนาะใช่ไหมวันนี้
ใช่ครับนี่ผมมีผมกี้ผมคุยละ
ได้ไอเดียละ
ได้ไอเดียละ
ว่าจะไปต่อยอดธุรกิจของเราอย่างไรบ้างนะครับผมอ่ะยินดีกับพี่อู๊ดด้วยเช่นกันครับ
ใช่อะไรครับผม ขอบคุณมากๆครับ
คุณผู้ชมครับรายการ SME DIPROM คิดต่างสร้างสไตล์นะครับแน่นอนครับเราจะให้ไอเดียดีๆกับคุณผู้ชมที่ทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี อยู่หรือใครก็ตามนะครับที่คิดจะทำธุรกิจนะครับก็สามารถติดตามรายการเราได้นะครับทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองโมงตรง
ครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับเอาแล้ว
ไปพี่กลับบ้านกันดีกว่า
กลับกับผมเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเอายังไง เมื่อกี้นี่ก็ติดเป็นชั่วโมงแล้วทางเข้ากรุงเทพผมว่าคงอีกนานอ่ะ
ครับ
ผมไปเรือดีกว่า
พี่จะไปเรือ
ใช่ครับผม
พี่จะพายเรือกลับกรุงเทพ
เอาใช่ไงไปด้วยกันไหม
ไม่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 พี่พี่มั่นใจว่าถึงนะ
มันถึงสิครับเนี่ย เรือไม่รั่วเลยดูดิน้ำเต็มเลย
น้ำเต็มคลองน้ำเต็มคลอง
เออ น้ำเต็มคลองเลย
พายเรือกลับไปสบายๆบรรยากาศดีๆแบบนี้โอเคพี่งั้นโชคดีขอบพระคุณมากพี่ครับผมโชคดีครับ
กรุงเทพครับพี่น้องแล้วไปเจอกัน ให้อาหารปลาสวัสดีครับสวัสดีนะครับ ไปแล้ว
เดินทางปลอดภัยนะพี่นา
ครับผม
พี่อุ๊ดกรุงเทพทางขวา
มา
กรุงเทพไปทางขวา
โอ้ย